จะได้เต็มๆนะครับ รอบสองก็ได้นะครับท่านใดอยากรอบสองรอบสามได้นะครับ ทุกท่านอย่าเพิ่งไปไหนนะครับนั่งรออยู่ที่นี่ก่อนเดี๋ยวหลวงตาท่านจะ มีอะไรสนทนากับพวกเรานิดนึงนะครับ
โทรศัพท์ไม่ถวายนะครับเนาะ จะถวายไหมครับ ถวายโทรศัพท์ไหม
ไม่ต้องเดินเข่าก็ได้นะครับเดินก้มโค้งมาพนมมือครับคุณแม่ครับนั่นแหละครับแบบนั้นเลยครับมาเลยครับจะได้รวดเร็วขึ้นครับลุกขึ้นครับไม่ต้องเดินเข่านะครับเพราะว่าจะช้าครับครับหลวงตาท่านเมตตาแล้วครับลุกขึ้นครับลุกไปครับก้มไปครับ เชิญครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นใบภาวนานะครับด้านหน้ามีเจ้าหน้าที่เขียนอยู่นะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับ มาครับคุณแม่ครับไม่ต้องก้มไม่ต้องเดินไม่ต้องคุกเข่าครับไม่ต้องคุกเข่า คุณพี่ไม่ต้องคุกเข่าลุกขึ้นไม่ต้องคุกเข่าครับคุณยายเดินเข้าไปเลย ครับเดินออกครับทีนี้ครับสาธุครับ มาครับมาทางนี้ครับ มาทางด้านนี้ครับมาครับ มาครับมานี่เลยก็ได้ครับ ถวายได้ทั้งสององค์ไหมครับ ถวายได้ทั้งสองรูปนะครับเดี๋ยว ครับ
เดี๋ยวถ่ายดีๆกันเลยครับเดี๋ยวยืนถ่ายเดี๋ยวบอก เดี๋ยวเขาเดินถ่ายให้
มาครับเบียดมานี้ก็ได้ครับมาเลยครับ มาครับเดี๋ยวมาเลยครับเป็นสองแถวก็ได้แถวหนึ่งแถวนึงก็ได้ครับมาเลยครับ ไม่ต้องเดินเข่านะครับเดินก้มโค้งเข้าไปเลยครับไม่ต้องเดินเข่าครับก้มโค้งเข้าไปเลยครับแบบนี้ครับเท่ครับ ไม่ต้องเดินเข่าก็ได้ครับลุกขึ้นไป ระหว่าง เจ้าหน้าที่ด้านนอกครับขอยอดครับ ขอยอดด้วยครับ อันนี้ยอดเก่าครับเพิ่มเติมครับ ครับเจ้าหน้าที่ของอำเภอนะครับที่พูดบอกขอยอดด้วยขอยอด ครับนี่นะครับแบบนี้ครับไปเรื่อยๆครับไปเลยครับครับก้มครับสวยครับสวยครับคุณแม่ก็สวยครับแบบนี้นะครับ ครับ ครับไปเลยครับเดินยาวๆครับพระเอกมาแล้วฮะ โตเร็วๆนะลูก ผู้ชายนะฮะ โตขึ้นมาเป็นหนุ่มแน่นอนเลยนะ <laughs> ใช่ครับนี่ฮะต่อแถวมาครับ เดี๋ยวบอกอีกครั้งนะครับหลวงตาท่านเกิดเมื่อวันที่ 9 พฤษภานะครับพ.ศ. 2491 นะครับอายุตอนนี้ได้ 95 ปีอีกไม่กี่วันก็จะ 96 แล้วนะครับ อันนี้ผมไม่ได้บอกอะไรเลยนะฮะบอกอายุท่านนะครับ เชิญครับเข้ามาเลยครับ
ข่าวมาติดตามยูทูบมาตลอด
ทุกท่านจะสังเกตนะครับว่าท่านที่มาทำบุญในวันนี้นะครับหน้าตาอิ่มเอิบยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ ทุกท่านเลยครับมองดูข้างๆครับเห็นไหมฮะยกเว้นนะครับคนที่ไม่ได้นอนนะครับ จะหน้าเหี่ยวนิดนึงนะฮะ ทางนี้ครับไปเลยครับลูกไปเลยลูกไปเลย ขอยอดด้วยครับ
ขนมเออเหรอ
เมื่อวานนี้หลวงตาท่านได้ไปเมตตาที่ วัดร่องขุ่นจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็มีชาวญี่ปุ่นหน้าตาเหมือนคนไทยนะครับ ยืนเก๊ๆกังๆครับผมก็ไม่รู้ว่าท่านเป็นคนญี่ปุ่น ก็เลยได้พูดภาษา ไทยกับเขาเขาก็งงๆนะก็เลยรู้ว่าท่านคนญี่ปุ่นหลวงตาท่านก็ยิ้มหัวเราะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ไปสนุกหลวงตาไม่เขา
เดือนมิถุนายนนะครับเดือนมิถุนาจะมาเมตตาพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายอีกรอบหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นวันที่หลังๆสิ้นเดือนของ ท้ายๆเดือนของเดือนมิถุนายนนะครับจะมีที่เทศบาลอำเภอเมืองเชียงใหม่เลยนะครับแล้วก็วัดร่องขุ่น เนี่ยคุณพี่เขามาให้ดูครับนี่คือ กุฏิหลวงตาครับเป็นฟางธรรมดาครับ ของมันหายไปแล้ว นี่ฮะไปเปิดดูได้ครับไปเปิดดูได้ครับ เพราะหลวงตาท่านไม่เอาอะไรฮะ ความสะดวกสบายท่านละทิ้งหมดแล้วนะครับ สิ่งที่ท่านเห็นก็คือท่านเมตตานะครับสังเกตดูว่าถ้ามีเด็กหรือคนท้องเข้ามากราบมาไหว้นะครับหลวงตาก็จะให้เอาขนมเอานมให้ทันทีเลย
โอเค
ท่านนายกนำไหมครับ
อ่า
เดี๋ยวนะครับราชการครับโย